ร่วม pajonpai โดยเครื่องสำอาง Tellme ภูมิใจใช้ Tellme ตึกสูงระฟ้าที่เผยให้เห็นถึงเทคโนโลยีด้านวิศวกรรม และผลงานทางสถาปัตยกรรมแบบล้ำยุค ศูนย์รวมวัฒนธรรมที่แตกต่างระหว่างตะวันตกและตะวันออก แหล่งบันเทิงขนาดใหญ่ทางซีกโลกตะวันออก เมืองที่ไม่เคยหลับไหลแห่งนี้ ดูเหมือนว่าได้แฝงศาสตร์โบราณเรื่องโชคลาภในทุกๆตารางนิ้ว การเดินทางในครั้งนี้ ติ๊กนำผู้โชคดีจากผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง Tellme เหินฟ้ามายังดินแดนแห่งโชคลาภแดนในฝันของใครหลายๆคนที่รู้จักกันดีว่ายุโรปใจกลางเอเชียค่ะ ผู้ชมคะวันนี้เป็นเช้าวันแรกค่ะที่เราเดินทางมาถึง Macau นะคะ จริงๆแล้วมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ค่ะ แต่เช้านี้นะคะ เป็นเช้าวันแรกที่เราตระเวนเที่ยวนะคะในบริเวณของ Macau ค่ะ และสิ่งแรกที่ติ๊กถือว่าเป็นสิริมงคลแก่ทีมงานและกลุ่มของเรามากที่สุดก็คือ การมานมัสการเจ้าแม่กวนอิมนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำ Macau ค่ะ องค์เจ้าแม่กวนอิมที่อยู่ทางด้านหลังติ๊กนี้นะคะ สร้างขึ้นในปีคริสตศักราช 1998 ค่ะ และใช้เวลาสร้างประมาณ 1 ปีนะคะ เสร็จตั้งประดิษฐานเพื่อเป็นของขวัญจากโปรตุเกสมอบให้กับ Macau วันที่โปรตุเกสคืนอิสรภาพให้กับ Macau เต็ม 100% นะคะ นั่นก็คือคืนวันที่ 19 ธันวาคม ปี 1999 ค่ะ คุณผู้ชมคะด้วยความเชื่อนะคะ ศาสตร์แห่งตะวันออกเนี่ยเราจะมีความเชื่อมากมายหลากหลายมาก ยกตัวอย่างนะคะ ความเชื่อทางด้านตัวเลข คนไทยของเราก็จะนิยมเลข 9 เพราะถือว่าเป็นเลขที่เป็นสิริมงคล และนำพามาซึ่งความก้าวหน้าความเจริญนะคะ แต่สำหรับคนจีนแล้วเนี่ยเขาจะนิยมเลข 8 ค่ะ เพราะเชื่อว่าจะนำมาซึ่งสิ่งดีๆ และความเจริญมั่งคั่ง เพราะฉะนั้นนะคะ รูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมองค์นี้เนี่ยเขาสร้างตามความเชื่อแห่งเลข 8 เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือมีความสูงขององค์พระนี่นะคะ 18.8888 เมตรค่ะ ในขณะที่มีน้ำหนัก 18.8888 ตันนะคะ เวลาที่เขาหล่อขึ้นมาเป็นชิ้น แล้วนำมาประกอบกันเนี่ยจำนวนชิ้นที่หล่อทั้งหมดที่นานกิงนะคะ ในประเทศจีน หล่อมาทั้งหมด 88,888 ชิ้น เช่นเดียวกันค่ะ ผู้ชมคะบริเวณทางเดินที่จะเข้าไปยังองค์เจ้าแม่กวนอิมที่ Macau นี้นะคะ มันก็แปลกนะคะ เป็นทางเดินที่ประกอบกันเป็นโมเสกนะคะทำด้วยหินมาปะเรียงกัน เป็นรูป ใบพัดหรือว่าจะเป็นคลื่นน้ำก็แล้วแต่นะคะผู้ชมจะสังเกตว่าจะมีดอกไม้อยู่ดอกเดียวค่ะ อยู่บริเวณตรงทางที่จะเชื่อมเข้าไปหาองค์เจ้าแม่กวนอิมเนี่ยค่ะ ก็คือดอกนี้นะคะ ความเชื่อของเขาก็คือดอกบัวค่ะ อันนี้น่าจะเป็น กิมมิคหรือว่าเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆจากคนที่สร้างนะคะ อาจจะได้ความคิดมาจากอะไรก็ตาม ก็มีความเชื่อกันว่าสร้างมาเนี่ยถ้าสมมุติว่าเวลาที่เราจะมานมัสการเจ้าแม่กวนอิมปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะต้องมีดอกไม้ธูปเทียนมานมัสการ แต่สำหรับบางคนเนี่ยนะคะ เดินผ่านไปผ่านมาจะไหว้เจ้าแม่กวนอิม หรือว่าไม่ได้เอาดอกไม้อะไรติดมือติดไม้มา ก็สามารถที่จะใช้ดอกไม้ดอกนี้นะคะ อธิษฐานด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ เปรียบเสมือนกับดอกบัวนะคะ แล้วก็ไหว้เจ้าแม่กวนอิมได้ค่ะ พาวิเลียนริมแควรีสอร์ทกาญจนบุรี